สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็มาพ้อกันกับฟางอีกแล้วค่ะ มื้อนี้ฟางก็พามารับจ้างเกี่ยวข้าวเนาะค่ะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวข้าวนาตาเนาะค่ะ ตาหลัดที่เคยเกี่ยวไปที่ลาวแบบมีสวนเกษตรที่ปลูกแตงดกๆ อะค่ะ อันนี้จะเป็นข้าวเหนียว ข้าวเหนียวพันธุ์เตี้ยเนาะค่ะ เตี้ยแบบสมชื่ออีหลี แต่ว่าฮวงหลายคักเด้อค่ะ ฮวงงามคักเลยอะ นะคะ ข้าวเหนียว เขาเอิ้นพันธุ์อิหยัง ชื่อพันธุ์อีหลีก็บ่รู้ค่ะ แต่ว่าแถวบ้านฟางเพิ่นเอิ้นตั้งแต่ว่าเป็นข้าวเหนียวพันธุ์เตี้ยเนาะค่ะ รถเกี่ยวก็กำลังเกี่ยวอยู่ค่ะ มื้อนี้เมฆค่อนข้างเยอะเลยนะคะ บรรยากาศ ฟางก็มาเก็บบรรยากาศรับจ้างเกี่ยวข้าวให้เบิ่งนะคะ ข้าวเหนียวพันธุ์เตี้ย เท่าหัวเข่าเนี่ยค่ะ ฮ้อนบักคักค่ะมื้อนี้ เมฆแบบ ฝนเป็นตาตกบ่น้อ ตกค่ำคนเกี่ยวข้าวคนตากข้าวนี่ดีดีเด้อค่ะฝนนี่ เดือนนี้ก็เดือนพฤศจิกาแล้วเนาะค่ะ แต่บ่เห็นลมหนาวสิมาเลย <laughs> ทุกเทื่อพฤศจิกาคือหนาวแล้ว ปีที่แล้วบ่แม่นตุลาบ่ค่ะ ตุลาก็เริ่มเย็นแล้วเนาะ แต่ปีนี้พฤศจิกาแล้วยังบ่ทันได้สัมผัสอากาศหนาวแล้วค่ะ หนาวแต่ตอนเช้าๆ แต่ถ้าเฮ็ดเวียกก็ฮ้อนคือเก่าค่ะ เพราะว่าแดดออกตั้งแต่ 6 โมงครึ่งอะค่ะ คนเกี่ยวข้าวไปหน้าไหม้กันหมดแล้วค่ะ พ่อนี่มือไหม้หมดแล้ว ฮ้อนคัก ต้องบ่ได้ย่างเข้าไปใกล้เนาะค่ะ อาจจะเสียงดังถ้าย่างเข้าไปใกล้ๆ ที่เพิ่นเกี่ยว ก็เลยมาเก็บบรรยากาศให้ชมนำกันค่ะ แล้วก็เก็บเป็นความทรงจำด้วยนะคะ ข้าวเหนียวพันธุ์เตี้ย ฮวงเยอะจริงๆ ค่ะ บ่มีร่มเลยนะคะ ลมแฮงปานใดก็บ่มีร่ม แต่ว่ามีพันธุ์สูงแกมมาอยู่เด้ค่ะนะ ปีนี้แถวบ้านฟางน้ำดีอยู่เนาะค่ะ ข้าวคนก็งามค่ะ ผู้ใดที่ปลูกข้าวที่พันธุ์ปกติ เช่น พวก กข อะไรสักอย่าง ฟางก็บ่รู้ <laughs> ที่ต้นสูงๆ ก็คือล้มไปนำดินหมดค่ะ มีข้าวเหนียวพันธุ์เตี้ยนี่ล่ะค่ะ ที่แบบยังสวยงามตั้งกัน เมฆงามอีหลีนะคะมื้อนี้ แต่ว่าอย่ากลั่นแกล้งชาวนาเลยค่ะ ฝนอย่าเพิ่งตกได้บ่ ให้คนตากข้าวแล้วก่อน เหลือโตนเพิ่น เพราะว่าถึงของฟางจะเก็บแล้วก็ตามแต่ ฟางก็ยังบ่อยากให้ตกอยู่ดี มันบ่แม่นหน้าฝนเด้เนี่ย อย่ามาตกเด้อ มื้อวานก็ตกค่ะ อยู่ซื่อก็แบบลมแฮง แล้วก็ตกมาแบบอย่างแฮงเลยค่ะ ตกประมาณแบบ 20 นาทีได้ แล้วก็เซา เหมือนตกมาแบบ ห่าลางคนเพิ่นตากข้าวเพิ่นอาจสิเก็บมื้อนี้ มันบ่ตกมื้อวานเนี่ย คิดหนักเลยค่ะ เมื่อยแทนชาวนาจริงๆ บ่ได้เมื่อยแทนนะคะ ฟางก็เมื่อยคือกัน <laughs> เพราะฟางก็ลูกชาวนานี่นา นะคะ ส่วนคลิปนี้ฟางกะพามาเบิ่งบรรยากาศเกี่ยวข้าวนะคะ นี่ก็จะเป็นข้าวเหนียวพันธุ์เตี้ยนิดๆ หน่อยๆ ค่ะ พอให้ได้ว่าฟางบ่ได้ห่างหายเด้อค่ะ <laughs> ฟางมาเรื่อยๆ แต่ช่วงนี้ฟางอาจจะบ่ได้มาแบบยาวๆ นะคะ อาจจะเข้ามาแบบสั้นๆ แหน่ ส่วนคลิปนี้ฟางก็ต้องขอตัวไปแค่ส่ำนี้นะคะ ไว้เจอกับฟางใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ